โอเค สวัสดีนะครับ อ่า วันนี้ <coughs> อ่า ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็น เป็นเหมือนผมไหมนะครับ ว่า ว่า อ่า โดยส่วนตัวผมเนี่ย อ่า ทุกๆความสัมพันธ์ของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่น้อง หรือ หรือแฟนนะครับ ผมเนี่ย อ่า จะมีสเปซ หรือจะมีเส้น หรือฟาง บางคนเขาเรียกฟางเส้นสุดท้ายอะไรเงี้ย หรือขอบเขตของผมเนี่ย ไว้ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเส้น หนึ่ง หนึ่งช่องอะไรเงี้ย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยผม ผม อ่า เคยเจอคนที่แบบ ล้ำเส้นไอ้นี่ของผมมาเนี่ย <coughs> จนมันฝังใจทุกคนฝังใจแบบ มันเหมือน มาเหยียบ มัน มัน มันมาหยามเกียรติ แล้วก็มัน เออ มันมาหยามเกียรติ แล้วก็เหมือนแบบผมจำฝังใจแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ แบบกับ กับน้องคนนั้นอ่ะ ผมก็ ก็ให้อภัยแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ได้สูงสิงอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย แต่เรื่องนี้ยาวประมาณ สามสี่ คลิปแน่เลย ถ้าผมเล่า เดี๋ยวผมเล่าคลิปแรกก่อนนะ อ่า <coughs> ย้อนไปสิบปีที่แล้วเนี่ย ผมเนี่ย อ่า ทำงานรองผู้จัดการแมคโดนัลด์ที่แถวบ้านครับ ที่พังงา แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเนี่ย เป็นเด็กมาจากสุราษฎร์ต่างจังหวัดเนี่ย เขามาอยู่กับน้าเขาอะนะ แล้วก็ผมก็เห็นเออ มันก็เป็นเด็กที่แบบขยันงานนี้นะ เพราะเราเป็นหัวหน้าของเขาเนี่ย <coughs> อ่า ผมก็เลยชวน ชวนไปแบบไปอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าเขามาอยู่กับน้าเขาเป็นคู่ผัวเมียอะไรเงี้ย ก็แบบ เวลาเลิกงานดึก ไอ้นี่ผมคิดนะครับ เวลาเลิกงานดึกไอ้นี่ อ่า ได้ไม่ต้องไปรบ <laughs> ผมจะใช้คำว่ารบกวนเลยนะ ได้ไม่ต้องมาแบบ เออ ไปเคาะประตูให้น้าเปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะน้าเขาก็เช่าบ้านอยู่อะไรเงี้ย เพราะน้าเขาทำงานโรงแรม ก็ผมก็ชวนไปอยู่ที่บ้าน เพราะว่าผมเนี่ย ผมต้องบอกก่อนพื้นฐานผมเนี่ย ผมไม่มีน้องชาย ไม่เคยมีน้องชาย แล้ว แล้วพอเห็นเด็กคนเนี้ย จริงๆห่างประมาณ เจ็ดแปด ปีได้กับผมอ่ะ อืม แล้วก็พอ พอผมเป็นเด็กคนเนี้ย มันถูกชะตา แล้วก็ แล้วก็ อ่า อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ยทุกคน ซึ่งผมก็ชวนอยู่ที่บ้าน พอชวนอยู่ที่บ้านเสร็จ ก็ ก็ ผมก็ อ่า ดูแลหมดทุกอย่างนะครับ ก็ สมัยก่อนนะ ก็ ก็เหมือนกินน้ำกระท่อมกันอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ขาด บางทีผม ผมจ้างให้ ให้เด็กแถวบ้านอ่ะ มา มาต้มตั้งหมดเลย เพราะว่าผมกับน้องเขาเนี่ย ผมกับน้องเขาเนี่ยเหมือน เหมือนเราจะเข้ากะเดียวกัน แล้วก็เลิกประมาณเที่ยงคืนอะไรเงี้ยสี่ทุ่มเที่ยงคืนแล้วแต่ อ่า กลับไปก็จะได้แบบนั่งกินกันเลยอะไรเงี้ย จนจน อ่า ก็อยู่งี้ประมาณปีกว่าสองปีนะอืม เพราะว่าเพราะว่าอ๋อเมื่อกี้ผมเล่ายังว่าเออตัวผมเนี่ย ไม่มีน้องชายผมมีแต่พี่สาวแล้วก็น้องสาวนะ เออแล้วก็ผมก็ชวนไปอยู่ที่บ้านปกติเนี่ย ก็ ก็มันทำให้ผมเนี่ยแบบ แบบผูกพันแล้วก็แล้วก็ทุ่มเททุกอย่างเลยทุ่มว่า เรื่องกินอาหารการกินเนี่ยไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะ ก็ก็ ก็อยู่เนี่ยปกติเป็นพี่น้องปกติไป อ่าดูแลแบบ เหมือนว่า เหมือนว่าเราพาเราไปเที่ยวผับเที่ยวมอปัญหาเลยเออ อันนี้ผมคิดเองนะเออพาน้องไปด้วยเผื่อได้ได้มีอ่าได้ได้มีคนช่วยอะไรเงี้ยอันนี้ที่ผมคิดนะอืมมันก็ดีมันก็เคารพ อ่า ถึงไหนแล้ววะ นี่เดี๋ยวภาพผมผมลงคลิปนี้ แต่ถ้าออสเข้าเข้ามาดูอ่ะเขาชื่อออส ซึ่งซึ่งผมไม่เคยมีน้องชายแล้วพอพอมีแล้วผมแบบแบบแบบจะทุ่มเทจะรัก รักแบบ ซื้อซื้อ คือคือเราเรามีอะไรเราเราเราเหมือนผมซื้อผ้าเนี่ย ผมก็อยากซื้อให้น้องอะไรเงี้ยอืม ผมได้ผมกินอะไรน้องก็ได้กินอันนั้นอะไรเงี้ย ก็ก็ก็อยู่กันด้วยกันแบบเนี้ย อ่า <coughs> นี่เป็นคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเผื่อเผื่อถ้าน้องเขาเขาเข้ามาดูนะครับ ถ้าว่าตรงไหนที่แบบ โกโกพูดผิดอะไรเงี้ยภาษาใต้ผมถ้าเป็นพี่ชายก็คือเขาจะเรียกโกใช่ไหม แล้วก็พูดผิดอะไรก็ก็ก็แย้งขึ้นมาได้เลย อ่าก็ก็ก็อยู่เนี้ยกิน ไม่ไม่ขาดตกบกพร่องนะขนาดแฟนผมอ่ะ ผมยังไม่เลี้ยงดีขนาดนี้ คือเป็น เป็นเหมือนเป็น อ่าผมได้น้องชายคนเพิ่มมาอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้ว แล้วอ่า เพราะปกติอะ เวลาถ้าถ้าไม่เจอน้องคนเนี้ยผมก็จะอยู่กลับกลับมาบ้านผมก็ ก็ก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะเพราะไม่ได้สุงสิงกับพี่พี่สาวกับน้องสาวใช่ไหมเพราะผมไม่ค่อยสนิท อืมแต่พอได้น้องคนนี้มาเออ ได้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 สนุกได้เฮฮาชื่อได้ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็ <coughs> จนจน อยู่กับผมปีกว่าใช่ไหม อยู่ผมปีกว่าแล้วก็ อ่า อ๋อเหมือนเหมือนที่ผมบอกว่าที่ผม ผมวางกรอบหรือวางเส้นไอเนี้ยเพื่อไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำเกียรติหรือหรือฟางเส้นทางผมเนี่ยเนี่ยเรื่องเรื่องเนี้ย พอพ่อผมเวลามีความสัมพันธ์ใครกับใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ผมจะใช้ใจแล้วผมจะทุ่มเท ผมจะไม่ทรยศไม่หักหลัง กับเพื่อนกับน้องกับรุ่นพี่เอานี่ผมจะดีหมดเลยอ่ะอ่าแล้วแล้วอยู่กินกับผมมาปีหนึ่ง <laughs> มันมันไปชอบเด็กอ่าลูกสาวเขาข้างข้างบ้าน ก็ข้างบ้านก็รู้จักอีก ก็เป็น เครือญาติญาติกันห่างเนี่ย เออแล้วผมผมยังหัวเราะ มันไปแอบได้ตอนไหนทำไมเราไม่รู้ว่ามัน เหมือนว่าเราก็อยู่มันตลอดบ้าน ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ไม่ชอบชอบเด็กเด็กข้างบ้าน แบบลูกสาวเขาอะไรเงี้ยโอ้เพิ่ง สิบเจ็ดสิบแปดแล้วมั้งแล้วมานะประมาณสิบเก้ายี่สิบนี่แหละเออ ช่วงนั้นผมวันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วแล้วเกือบจะสามสิบปี อ่า <coughs> แล้วแล้วแล้วมันไปชอบเขาใช่ไหมไปชอบเด็ก อ่าเด็กลูกสาวเขา ก็ จนท้อง อืมพอท้องเสร็จ อ่าแม่ของฝั่งหญิงก็เข้ามา มาคุยกับผมไง เพราะเหมือนว่าผมเป็นผู้ปกครองเลยอะไรเงี้ย ผมก็โอเคเดี๋ยว อ่า ก็พาน้องเขาเนี่ยไป ไปคุยกับพ่อแม่เขาที่ที่ต่างจังหวัดที่สุราษฎร์ ผมก็ support ทุกอย่างแบบค่าน้ำมันรถผมเอง อ่าค่าน้ำมันผมเอง แล้วก็ บางทีแฟนผมก็มาช่วยออกอีกเออบางทีเมียเมียผมก็มา อ่า ช่วงนั้นผมผมก็มีแฟนอยู่อะแล้วก็เวลาผมไปไปเหมือนคือทำงานที่เดียวกันอะมีแฟนผมแล้วก็มีน้องน้องที่ออสเนี่ยแล้วก็ผมเราจะทำงานที่เดียวกันสามคน แล้วก็บางทีก็ ลามไปจนถึงถ้าวันไหน เงินผมช็อตอะไรเงี้ยผมก็เอาแฟนผมมา ผมเลี้ยงดีหมดทุกอย่างถามได้เลย อ่าออสออสอ่ะถามได้เลยว่าผมเลี้ยงดีเราเลี้ยงแบบผมกินอะไรน้องผมก็ต้องได้กินอันนั้น ผมกินของดีน้องผมก็อ่าได้กินของดีๆก็ก็ก็เหมือนผูกพันนะเหมือนน้อง ผูกพันเหมือนน้องแท้เลยจนจนได้มาถึงที่ได้เมียใช่ไหม ก็ก็ ก็พอน้องเขาไม่ ไม่ไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยผมก็ไปพูดคุยผมว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาน้องเขาเนี่ยไป ไปคุยกับพ่อแม่เขาก่อนที่บ้านก็ลางานไปกัน มีผมแล้วก็มี มีเมียผมแล้วก็ มีน้องพาไปสามคน แล้วก็ไปกัน อ่าค่าใช้จ่ายผมก็ออกเองหมดเนี่ย ผมอ่าด้วยด้วยความผูกพันในน้องชายอย่างเงี้ยแล้ว ก็โอเค แล้วก็ผมก็กลับมาคุยฝั่งนี้ว่า ว่าเอาไงเนี่ยก็คือแบบก็ไปสู่ขอกับ ทุกคนก็งานแต่งแบบมันบ้านๆอ่ะ แล้วแล้วชุดเจ้าบ่าวก็เป็นชุดของผมผมก็เออ น้องชายแต่งงานทักทีแล้วก็แต่งเอาชุดของผมเนี่ย พอไซส์มันก็จะใกล้เคียงกัน ก็ก็ให้น้องเขาใส่แบบเสื้อเชิ้ตดีๆเลยอ่ะ แล้วก็กางเกงแบบสเล็กเลยเป็นเจ้าบ่าว แล้วก็ผมว่าเป็นพ่อฝั่งฝั่งเจ้าบ่าวนะ ก็เลยแบบ แบบดูภูมิฐานแล้วแบบ ในการที่เป็น เป็นพ่อคนอะไรเนี้ยเออมันแบบ เออมันมันอีก feel นึงนะทุกคนแบบแบบ โอ้ยนี่ถ้าเป็นลูกเราจริงอย่างเนี้ยเราอายุเท่านี้อะไรเงี้ยนะ ไม่รู้ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหมนะ เดี๋ยวต่อ อี พี สอง